ที่ผ่านมาเขาเคยจริงจังกับคุณบ้างไหมนะคะ เป็นคลิป random เหมือนเดิมนะคะ เปิดไพ่แค่กองเดียวเหมือนเดิมเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นได้ดูเป็น guideline นะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะสำหรับใครนะคะสนใจอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะ สำหรับ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มั่นใจเลยอะว่าเขาเนี่ยจริงจังไหม คุณลังเลมากๆเลยต้องฟังนะคะ ต้องฟังคลิปนี้เนาะอ่ะโอเค ขอดูกันหน่อยนะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์นะคะทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้น เขาทำอะไรคะ มันเกิดอะไรกันขึ้นไหมคะในความสัมพันธ์ เขาน่าจะทำลายความมั่นใจ ในตัวเขาเอง ทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณไม่ได้มั่นใจในตัวเขาต่อไป อย่างเช่นเรื่องอะไรคะ ขอยกตัวอย่างมาสักหนึ่งเรื่องสิ เช่นเรื่องอะไรคะ อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆ เรื่องในอดีต เรื่องที่เขาไม่น่าโกหกอะแต่เขาก็เลือกที่จะโกหก มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไว้ใจคนนี้ได้อยู่ไหม คุณยังเชื่อใจเขาได้อยู่ไหม นะคะ ตลอดระยะเวลาที่คุยกันหรือคบกันมาเนี่ย เขาจริงจังหรือว่าจริงใจกับเราบ้างไหมนะคะ กลัวนิดนึง ถามว่าจริงจังบ้างไหม มีค่ะ มีจริงจังเหมือนกัน ไม่ได้ว่าไม่คิดที่จะจริงจังเลยนะคะ ขอดูหน่อย ขอขยายหนึ่งใบนะคะอ๋อแต่เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนตัวคุณเองเนี่ยกลับรู้สึกว่า พฤติกรรมของเขา การแสดงออกของเขามันดูไม่จริงจังอะมันดูแบบเล่นๆอะคือแบบ ไม่คิดที่จะวางแผนอนาคต หรือว่าไม่คิดที่จะแบบ พูดอะไรออกมาที่มันเป็นแบบให้กำลังใจกัน อาจจะมีการพูดหรือการกระทำการพูดอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณแบบเสียใจอ่ะมีแต่พูดอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจ มันก็เลยทำให้คุณต้องกลับมาคิดใหม่ว่าจริงๆอ่ะจริงจังไหมจริงๆเนี่ย เคยจริงใจกับเราบ้างไหมอะไรประมาณนี้นะคะ